สวยไหมคะ สวยไหมคะ ดอกไม้พี่ภานะคะ สวยบอสวยบอมาอยู่หลังบ้านนะคะ มาอยู่หลังบ้าน Hello everybody, welcome to พี่ภา Family. I want to show you around me in my garden what I got. ดอกไม้พี่ภานะคะ นี่นะคะ อยู่หลังบ้านพี่ภานะคะนี่ บ้านพี่ภาข้างหลังมาจะมา หลังบ้านพี่ภาเหมือนป่าจังโก้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ดอกบลูเบลนะคะ ดอกสวยๆนะคะ อันนี้เป็นต้นโตนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้พี่ภาก็พาเพื่อนๆออกมาเดินดูดอกไม้รอบๆบ้านนะคะ ดอกสีม่วงค่ะ ดอกสีม่วง ดูรูปทรงเขานะคะ เหมือนระฆังเลยใช่ไหมคะ ก็ นี่แหละค่ะ แต่นี้ อยู่ในหลังบ้านพี่ภานะคะ อยู่ตรงหลังบ้านพี่ภานะคะ พี่ภาก็รอให้เขาออกเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ภาจะตัดหญ้าตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าสตรอเบอรี่ของพี่ภาก็รออยู่นะคะ รอจังหวะว่าเมื่อไหร่เราจะมาตัดหญ้าออกให้เขาสักทีนะคะ นี่คือหลังบ้านพี่ภานะคะ แล้วต่อมาอีกนิดนึงเนี่ย ออกมาอีกนิดนึงเนี่ยพี่เพื่อนๆคะ อันนี้คือผักสะเดานะคะ ผักสะเดาของพี่ภา ที่พี่ภาตัดต้นเขา แล้วก็ เพราะว่าต้นมันจะเอียงมาทางนี้มันมาทับ ต้นผลไม้พี่ภาก็เลยตัดออก ดูสิคะเพื่อนๆกำลังน่าทานเลยค่ะ เอามาลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ หรือว่าทานดิบๆก็ได้นะคะ จะออกขมๆนิดๆนะคะ ไม่ถึงกับขมมากนะคะ นี่ เพื่อนๆดูยอดเขา น่าทานไหมคะ นี่ยังถือว่ายอดเล็กนะคะเพราะว่า พี่ภาไม่ได้ปีที่แล้วพี่ภาไม่ได้มาหนีบกิ่งเล็กๆเขาออก ถ้าเรา หนีบกิ่งเล็กๆเขาออก มันก็จะเป็นยอดโตๆขึ้นมานะคะ นี่เลยค่ะกำลังน่าทานเลยกำลังแตกยอดเลยนะคะ พี่ภาจะให้เพื่อนๆชมนะคะว่ามันเยอะขนาดค่ะ มีเยอะมากเลยค่ะพอกินเลยค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ พาเพื่อนๆมาดู ผักหญ้า ที่สวนหลังบ้านพี่ภานะคะ พอได้กินอยู่เด้ ดูยอดสิคะน่าเจ็บน่าเก็บไหม ทำน้ำพริก ป่น ให้มันนัวนัวนัวเลยนะคะแล้วก็ จัดไปเลยค่ะ แล้วก็นี่คือ อีกดอกไม้ชนิดหนึ่งของพี่ภานะคะกำลัง จะบานนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยก็บานเต็มต้นนะคะ ก็จะมี สลับสับเปลี่ยนกันมาให้เพื่อนๆได้ชม นี่คือหลังบ้านของพี่ภานะคะ มองข้างล่างไปนิดนึงก็จะเห็น นี่ค่ะดอกสวยๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ กระเทียมป่าพี่ภาเอามา โปรยเอาไว้ทานนะคะ นี่ดอกนี้ผัดอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ภาจะพาเพื่อนๆไปดูอีก ดอกไม้อีก นี่ค่ะ เป็นไงคะดอกไม้ ขยันปลูกเราก็มีให้มา เชยชมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ไม่มีกลิ่นหอม ไม่มีกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆไม่มีกลิ่นหอมค่ะ แต่ดอกนี่สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวพอเขาบานเนี่ย จะสีชมพูคลุมชมพูอมขาวคลุมเต็มต้นเลยค่ะเดี๋ยวมาดูอีก ดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ อีกดอกไม้ชนิดหนึ่ง ของพี่ภานะคะสวยไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะเป็นพวงเลยนะคะ อันนี้สีม่วงนะคะจะมีสีม่วงสีเหลืองสีชมพูนะคะแต่ต้นนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ ต้นนี้จะสูงนิดนึงนะคะพี่ภาไม่สามารถจะ ถ่ายใกล้ๆให้เพื่อนๆได้ดูได้นะคะ พี่ภาว่าจะเอาไม้มาปีน กลัวหล่นลงมาค่ะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะได้เห็นหรือเปล่านะคะ ต้นนี้สูงค่ะพี่ภาเอา ให้เพื่อนๆได้ดูได้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็บางคนก็จะเรียกว่า ดอก แคฝรั่งนะคะ ก็จะมีความสวยงามมากเลยนะคะเป็น ช่อเล็กๆนะคะพี่ภาเห็นบางคนก็เอามาต้ม รับประทานหรือเอามาแกงส้มได้นะคะเพื่อนๆจะมีหลายสีค่ะจะมีสีขาวสีชมพูสีออกม่วงๆนะคะ แต่ที่บ้านพี่ภามี สี เหลืองค่ะ ก็จะห้อยระยะคล้ายๆกับ ดอกแคบ้านเรานะคะแต่ดอกมันเล็กเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆก็จะปลูกได้จากกิ่งนะคะกิ่งที่ตัดมาแล้วก็เอามาเสียบก็จะขึ้นนะคะ อันนี้ปลูกง่ายมากค่ะ ก็เอามาแบ่งเพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่า รอบๆตัวเรามันมีความสวยงามยังไงนะคะดอกไม้ตามฤดูกาลนะคะเสียงพี่ภาแห้งนะคะ ดอกไม้ตามฤดูกาลนะคะพออีกหน่อยเดี๋ยวดอกนี้ก็เริ่มจะร่วงไปนะคะ แล้วก็ จะมีพวกผลไม้ก็เริ่มจะออกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวก็มารับ ชมกันต่อเลยนะคะว่าพี่ภาจะมีอะไรมาแบ่งเพื่อนๆได้ดูได้ชมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ